ห้า ทริคใช้ฟีเจอร์กล้อง iPhone ให้คุ้มค่า EP สอง หลังจากที่คลิปที่แล้วทิ้งท้ายกันไว้นะคะ ว่าออยจะทำ EP สอง คราวนี้ก็มาแล้วค่ะ รอช้ากันนิดนึง ออยก็ไปรวบรวมกันมาให้ ซึ่งทริคที่ออยจะมาบอกเนี่ยก็เป็นทริคที่เราสามารถถ่ายได้เลยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะคะ หลายรุ่นก็ทำตามได้นะคะ ก็ลองเล่นเพลินๆรอ iPhone สิบสอง ก่อนนะ บางคนอาจจะรู้บ้างหรือว่ารู้ไม่หมดบ้างเนี่ยยังไงก็รอดูกันก่อนนะ หนึ่ง ถ่ายรูปไฟให้เฟี้ยวด้วย Live Photo สำหรับการถ่าย shutter speed แบบที่มีไฟเส้นๆด้านหลังเนี่ยปกติเวลาเราใช้กล้องเราก็ต้องเปิดเป็นชัตเตอร์ B ใช่ไหมคะ ออยเพิ่งมารู้ว่าเราสามารถใช้ Live Photo ถ่ายแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ วิธีก็ง่ายมากเลย เปิดกล้องแล้วก็เปิดใช้ Live Photo หามุมที่คนเดินหรือว่ารถวิ่ง เสร็จแล้วก็กดถ่าย ทีนี้เราก็เอามาทำต่อในอัลบั้มได้เลย เปิดภาพที่เราถ่ายขึ้นมา ปัดขึ้นไป เลื่อนไปที่ Long Exposure ค่ะ กดบันทึก แค่นี้เราก็ได้รูปมาแล้ว หรือว่าใครที่มี Live Photo ถ่ายไว้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอามาแต่งได้นะคะ สอง ถ่ายมาแล้วปรับใหม่ได้ สำหรับคนที่ถ่ายรูปมาแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ถูกใจแต่ว่าไม่อยากถ่ายใหม่นะคะ อันนี้บอกก่อนว่าใช้ได้เฉพาะโหมด Portrait นะ เราสามารถปรับความเบลอปรับความสว่างปรับฟิลเตอร์ได้ทีหลังเดี๋ยวออยมาทำให้ดูค่ะ เริ่มต้นก็กดที่ Photo ก่อนเลย เลือกรูปที่เราต้องการนะคะ ออยเลือกเป็นรูปนี้แล้วกัน ต้องเป็นรูปที่เป็น Portrait นะ ทีนี้กด Edit เลือกฟิลเตอร์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ออยถ่ายมาเป็น Natural Light ใช่ไหม ก็ปรับเป็น Studio Light Contour Light Stage Light อืมเป็น Studio Light แล้วกันสว่างขึ้น หรือว่าถ้าเกิดหน้าชัดหลังเบลอไม่พอเนี่ย ก็สามารถปรับค่า F ได้ค่ะ เราจะปรับให้เบลอมากขึ้น หรือว่าเบลอน้อยลงก็ได้นะคะ ออยเอาเบลอสุดๆไปเลยแล้วกัน เสร็จแล้วก็กด Done ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว สาม ถ่ายพาโนรามาเก็บภาพมุมใหม่ ปกติเวลาเราใช้พาโนรามาเนี่ยเราจะเก็บภาพแนวนอนยาวๆเฉยๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะเป็นวิธีการใช้พาโนรามาแบบใหม่ค่ะทำให้ได้ภาพมุมมองใหม่นะคะ ก่อนอื่นเลยก็เปิดโหมดพาโนรามาก่อน เสร็จแล้วก็ปรับมุมกล้องเป็นแนวตั้ง กดถ่ายและบันทึกมุมภาพตามใจเราเลย แค่นี้เราก็ได้ภาพมุมใหม่แบบไม่ต้องไปยืดเพื่อเอาท้องฟ้าในแอปแล้ว แถมออยยังมีทริคให้อีกเล็กน้อยสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปแล้วดูขายาวด้วยค่ะ ก็เข้าไปที่ Photo นะคะ แล้วก็เลือกรูปพาโนรามาที่เราถ่ายไว้ ออยเลือกเป็นรูปนี้แล้วกัน ทีนี้ก็กด Edit แล้วก็เลือกสัญลักษณ์ขอบด้านขวาล่างตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็ปรับเป็น vertical เราก็สามารถปรับได้ว่าเราจะยืดขาขนาดไหนค่ะ นี่ อันนี้ก็ยืดเยอะๆไปเลย หรือว่ายืดนิดเดียวก็พอ ทีนี้เสร็จแล้วก็กด Done ค่ะ สี่ ถ่าย slow ไม่ถูกจังหวะก็ปรับใหม่ได้ ปกติเวลาเราถ่ายภาพ slow motion แล้วแบบสะบัดผมหรือว่าหมุนตัวแล้วมันไม่ตรงจังหวะสักทีใช่ไหมคะ อันนี้เราไม่ต้องไปถ่ายใหม่นะคะ สามารถปรับได้เลย วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ กดเข้าไปที่ Photo เหมือนเดิม ทีนี้ก็เลือกวิดีโอ slow motion ที่เราถ่ายไว้นะคะออยจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน ถ้าปล่อยวิดีโอตามปกติเนี่ยก็จะเห็นว่าเขา slow ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ แต่เราจะไม่เอานะคะ เรากด edit ซึ่งสามารถปรับได้ข้างล่างนี้ค่ะ ตรงขีดห่างๆเนี่ยเป็นช่วงที่เขา slow นะคะ เพราะงั้นเราก็สามารถเลื่อนเป็นจังหวะที่เราต้องการ slow ได้เลย ออยเอา slow ตรงเสยผมนี้แล้วกัน แล้วก็ปรับช่วงที่ออกจาก slow เป็นตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดดูค่ะ ทีนี้ตอนเดินก็จะไม่ slow แล้ว มา slow ตอนเสยผม อ่า แล้วก็ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กด done เลย เสร็จแล้ว ห้า ค้นหาภาพจาก keyword ได้ ปกติในอัลบั้มของเราเขาก็จะมีแบ่งหมวดหมู่ให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีเขาก็ยังแบ่งไม่ครบ หรือว่าอาจจะไม่ละเอียดพอ เราก็สามารถกด search ที่ด้านขวาล่างนี้ได้เลย ทีนี้เราก็เลือกสิ่งที่เราต้องการค่ะ อย่างสมมุติออยจะเลือกเป็นแมว ก็ cat เลย ทีนี้รูปของแมวออยก็จะขึ้นมาให้เราดูได้หมดเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครไปเที่ยวแล้วอยากจะเอาสถานที่นั้นๆเนี่ยก็พิมพ์ได้นะคะ กดเป็นปารีสแล้วกัน นี่ก็ขึ้นเป็นภาพที่ออยถ่ายที่ปารีสค่ะ หรือว่าเราจะหารูปเซลฟี่ของเราก็ได้นะคะ ก็กดไปที่เซลฟี่เลย นี่ก็มีรูปออยเซลฟี่แล้วก็มีน้องแมวเซลฟี่ด้วยนะ <laughs> เท่านี้ก็ทำให้เราสามารถหารูปได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ตรงใจแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น ห้า ทริคที่ออยเอามาฝากนะคะ แค่จิ้มไม่กี่คลิกก็ทำให้เราสามารถใช้มือถือได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น จริงๆ ทริคก็ยังมีอีกเยอะมาก อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ออยเอามาฝากนะคะ ใครมีทริคอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดู EP หนึ่งเนี่ยก็กลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวออยจะแปะไว้ในคอมเมนต์ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย